ตัวแม่สตูลวันนี้พาไปดูภารกิจการจับกุมกัญชาอัดแท่งรถใหญ่คาด่านตรวจ โดยเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาพันตำรวจโทชัยวัฒน์ หีจันทร์สารวัตรหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดสตูลร่วมกับทหารร.5,200 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 ตั้งด่านตรวจความมั่นคงบริเวณพื้นที่หมู่ 2 ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล บริเวณใกล้กับฐานหน่วยปฏิบัติการพิเศษสตูล ระหว่างกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้น พบรถต้องสงสัยเป็นรถขนสินค้า เป็นรถกระบะดัดแปลงอีซูซุดีแม็กสีขาวจึงขอตรวจค้น เมื่อเปิดดูในตู้ใส่ของพบลังกระดาษทิชชู่ประมาณ 20 ลัง จึงสอบถามนายสมบัติซึ่งเป็นคนขับรถ ทราบว่าขับรถมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อมาส่งของโดยได้ค่าจ้าง 8,000 บาท เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบของพบว่าสินค้ามีราคา 10,000 บาท ค่าจ้าง 8,000 บาทไม่น่าจะเป็นไปได้ จึงได้เข้าตรวจค้นด้านในสุดพบลังพลาสติกขนาดใหญ่ซุกซ่อนอยู่ในรถจำนวน 12 ลังและลังขนาดเล็กอีก 1 ลัง รวม 13 ลังจึงยึดมาตรวจสอบที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษ พบภายในเป็นกัญชาอัดแท่งทั้ง 12 ลัง ส่วนลังเล็กนั้นเป็นกัญชาอัดแท่งเกรดพรีเมียม ซึ่งห่อหุ้มด้วยกระดาษฟอยล์สีทอง รวมกัญชาทั้งหมด 547 แท่ง น้ำหนัก 547 กิโลกรัม จากการสอบสวนนายสมบัติให้การว่าตนรับจ้างส่งของมาจังหวัดสตูลไม่ทราบว่าสินค้าเป็นอะไรเพียงแต่รับจ้างส่งเท่านั้น โดยรับสินค้าในโกดังที่กรุงเทพมหานครให้มาส่งที่จังหวัดสตูล โดยมีโทรศัพท์บอกเส้นทางมาตลอดเป็นระยะ จุดหมายคือสตูลแต่ไม่ทราบว่าที่ใด อย่างไรก็ตามสำหรับรถส่งของลักษณะเช่นเดียวกันนั้น ได้ขับมา2 คัน โดยคันแรกขับผ่านไปก่อนจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการขยายผลเพื่อติดตามเพื่อนร่วมขบวนการ โดยเจ้าหน้าที่กำลังชุดดังกล่าวได้ขยายผลและเข้าจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มอีก2 คน และสอบสวนทราบว่ากัญชาล็อตดังกล่าวเตรียมส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ขนส่งไปกับเรือสปีดโบ๊ทโดยขนส่งไปทางทะเลลงเรือที่ชายฝั่งพื้นที่อำเภอละงูจังหวัดสตูล ทั้งหมดรอคำสั่งจากนายทุนใหญ่สั่งการว่าจะส่งออกไปตอนไหนสำหรับกัญชาดังกล่าวเมื่อไปถึงประเทศเพื่อนบ้านจะมีมูลค่ากว่า 16 ล้านบาท ตัวแม่จังหวัดสตูล รายงาน